หลวงตาเคยบอกว่าถ้าสวดมนต์ไปผิวพรรณก็จะเปลี่ยน
ใช่เพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่
นั่นคือการฟอกใช่ไหมคะหลวงตา
พลังงานผ่านที่จิตเราจิตเราควบคุมมันอยู่ คลื่นมันก็ผ่านเราทั้งหมดแหละ
หลวงตา ค่ะ
เพราะนั้น ในนี่เคยเห็น ผู้ที่มีความรู้พิเศษไหมพวกพระพวกฤาษี แต่หลวงตาเจอนะฮะ ไม่มีแก่นะฮะ มีโรคตายโรคเดียว
มีเจ็บไหมคะหลวงตา
ท่านไม่แก่
ท่านไม่แก่
เจ็บท่านก็ไม่เจ็บเพราะท่านควบคุมธาตุได้ จิตท่านควบคุมธาตุทั้งสี่ท่านได้ ตอนนี้เราก็กำลังควบคุมมันนะเนี่ย ถ้าเรามาสวดมนต์เริ่มควบคุมมันได้แล้ว พอเริ่มเบาสบายเพลินแล้วนะมันจะไม่สนใจแล้ว มันจะเพลินพอเพลินมันจะนิ่ง